โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ วัตถุประสงค์ เพื่อทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาหมู่บ้านรวมทั้งจัดทำโครงการด้านการเกษตรที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชนที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงไข่และคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงดำเนินการประชุมเพื่อคัดเลือกหมู่บ้านและสินค้าเกษตรเพื่อดำเนินโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการคัดเลือกคือบ้านวังหลวงหมู่ที่สองตำบลวังหลวงชนิดสินค้าเกษตรโคเนื้อของกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อคุณภาพหมู่ที่สองตำบลวังหลวงบ้านวังหลวงหมู่ที่สองมีพื้นที่การเกษตร สองพันหกสิบเจ็ด ไร่ และมีครัวเรือนเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญคือข้าวโพดข้าวและโคเนื้อ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงไข่และคณะกรรมการร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านชี้แจงการจัดทำแผนงานโครงการและวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านแผนธุรกิจรายสินค้า
ครับผมนายสุรศักดิ์วาสูงเนนนะครับ เป็นประธานกลุ่มของโครงการเลี้ยงโคเนื้อ ของหมู่สองตำบลหนองหลวงการพัฒนาโคเนื้อสู่กลุ่มพวกเราเนี่ยนะครับเนาะเราจะพัฒนาโดยการเราจะใช้พ่อ
แนว
น้ำเชื้อไอ แองกัสผสมนะครับ โดยเชื้อโดยการใช้ผสมเทียมนะครับเป็นหลัก แล้วก็จะ ไปผสมบริการผสมให้เกษตรกรหรือภายในกลุ่มและก็นอกกลุ่ม แล้วเราก็ขอซื้อลูกของเรา ตัวผู้เข้ามา ที่ที่ที่กลุ่ม เพื่อมาทำการขุนและมาทำการตอน เพื่อให้ได้เนื้อคุณภาพ ต่อไปนะครับ
ข้อดีของการเลี้ยงงัวดำนะครับเนาะอ่า มันมีตลาดที่ชัดเจน ราคาสูงกว่าตลาด อ่า งัวไร่ทุ่ง ครับ
กลุ่มของเราก็มีความเข้มแข็งที่ดีนะเจ้ารวมกลุ่มกัน มีประสบการณ์เลี้ยงงัวมากว่าสิบปีเจ้า แล้วก็มีที่ปรึกษาที่ดีเจ้า ความเข้มแข็งของกลุ่มก็คือมีการตลาดเจ้า ความต้องการของเราก็คือเครื่องอัดฟางเจ้า แล้วก็เครื่องอัด ขี้งัวเม็ดอะเจ้า แล้วก็แหล่งน้ำเนาะ
เป้าหมายสูงสุดที่กลุ่มเราจะเดินไปถึงเนี่ยเจ้า
เป้าหมายของเรานะครับปีแรกนี้เราอาจจะเอาแค่มีวัวให้มีจำนวนพอเพียงก่อนนะครับเนาะในการผลิต
เจ้า อืม
พอปีต่อไปปีต่อไปหรือห้าปีข้างหน้าเนาะเราอาจจะมีเนื้อของเรา เนาะออกสู่ตลาดหรือว่าเอามาบริโภค
เจ้า
กันเองเนี่ยเนาะเราต้องได้กินเนื้อเราเลี้ยงแล้วเราต้องกินเนื้อของเราเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วอนาคตต่อไปข้างหน้าเราอาจจะมีแบรนด์ เนาะวัวดำของเรานี่ขึ้นห้างนะครับขึ้นห้างหรือร้านสเต็กใหญ่ๆใครอยากกิน
ค่ะ
วัวดำปั๊บก็มาร้านนี้ได้เลยอย่างนี้นะลักษณะนี้เนาะเราจะมีร้านสเต็กร้านอะไรลักษณะนี้
อ่า ค่ะ หวังว่ากลุ่มจะมีร้านเป็นของตัวเอง
ใช่มันน่าจะมีครับครับ
น่าใช่ไหมคะอยากกินของดีต้องมาที่กลุ่ม
นะ มาที่นี่อยากกินของโคดำมาที่นี่เลยนะครับมากินของกลุ่มนี้
อ่าค่ะ อันนี้คือแผนของเราความคาดหวังเป้าหมายสูงสุดของเราด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่
นะ ความคาดใช่ถูกต้อง
กลุ่มจะมีก็คือคุณภาพชีวิตของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในกลุ่มก็คือมีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ ครับแล้วเขาก็จะมีรายได้เพิ่ม
อืม
จากการเลี้ยงวัวนะครับแล้วเขาจะไปทำแต่การเกษตรอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันต้องลงทุนอื่น
ถือว่าเป็นอาชีพส่งต่อให้ลูกให้หลานใช่ไหมอ่าลูกหลานสามารถมีอาชีพต่อเป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะนะคะ
ครับ ใช่ อ่าครับ
จากการบูรณาการโครงการดังกล่าวจากทุกภาคส่วนจะช่วยให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ในการพัฒนาการเกษตรของตนเองการทำธุรกิจเกษตรที่ประสบความสำเร็จและเชื่อมโยงกับความต้องการของตลาดสู่การวางแผนการผลิตลดโอกาสการขาดทุนมีรายได้เพิ่มรวมทั้งมีกลไกในการสนับสนุนดูแลการประกอบอาชีพทางการเกษตรอย่างใกล้ชิดในระดับพื้นที่